เจริญสุขสวัสดี ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย อันดับต่อไปนี้ ทุกพ่อสิงห์ วัดพระพุทธบาทถ้ำป่าไผ่ อำเภอลี้จังหวัดลำพูน จะได้มาเล่าเรื่องประวัติของพระเดชพระคุณองค์สมเด็จโตต่อ จากตอนที่แล้วเนาะ ตอนที่แล้วก็มาถึง นางงุด และญาติทั้งหลายได้รับคำแนะนำจาก ผู้ฮู้ทั้งหลายว่าละอ่อนที่เกิดมาใหม่นี้ เป็นคนมีบุญนักหนักเน้อ ถ้าเอาเลี้ยงไว้คนเดียวนี่ บ่แม่กับลูกจะได้ตายจากกันเน้อ อ่าเพราะฉะนั้นนี่หาทางแก้ไข ฝ่าย ท่านตาท่านยายและท่านแม่ ขององค์สมเด็จโตก็ อุ้มเอาละอ่อนไปวัดเนาะ ไปวัดที่บางลำพูบน อ่า เพราะเป็นวัดที่มีทุเจ้า ชื่อว่าครูบาแก้วเป็นเจ้าอาวาสอยู่เนาะ มีคนเคารพนับถือนักนัก ทั้งบางลำพูบนและ ย่านบางขุนพรหมทั้งหมดทั้งสิ้น ปากันไปกราบไหว้ปูชาเอาของตาล และละอ่อนที่อุ้มมานั่นนะ ไปไหว้ตั้งหน้าแล้วก็เล่าแจ้งแถลงไข บอกความประสงค์ให้ครูบาเจ้าทราบ ว่าขอเอาละอ่อน คนเนี้ยมาน้อมถวายเป็นตาล ให้เป็นลูกครูบาเจ้าพร้อมด้วยอาหารและของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ขอยกให้เป็นลูกบุญธรรม ขอครูบาเจ้าโปรดกรุณาเมตตา กรุณารับเอาเพื่อความสุข ของผู้ข้าทั้งหลายและอ่อนละอ่อนคนนี้ชิมเตอร์ว่าอ่านเนาะ อ่าครูบาแก้วก็เอามือขึ้นมานับไป อ่ายกนิ้วมือมาก็เอาหัวแม่โป้งนับเนาะ นับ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 เออไปดูหมอเนาะ ดู ฤกษ์ดูยามประจำวัน อ่าอย่างอานากาเนาะถามเวลาเกิดวันเกิดแล้วครูบาแก้วก็ บอกว่า โอ้ละอ่อนคนนี้นะสวย เป็นลูกตั้งบนมาเกิดเน้อเป็นคนดี มีบุญแต้ๆละสวย เอ้าก่อนจะตานก็ ประกันจุดธูปจุดเทียนเนาะปูจาไฟไหว้พระก่อนเน้อ อ่า เมื่อปูจาไฟไหว้พระแล้วก็สมาทานศีลเนาะ อ่าแล้วก็ว่านะโมตัสสะสามหน แล้วก็กล่าวคำถอยทานเนาะแล้วก็ประเคน ตึงละอ่อนตึงของตานทั้งหลายเหล่านี้เนอะ อ่าคุณตาคุณยาย คุณแม่คือนางงดก็ ทำตามคำแนะนำของครูบาแก้วนั้น เมื่อกล่าวคำว่าสาธุครูบารับเอาละอ่อนแล้ว ก็อุ้มเอาไปวางบนตักไว้พิจารณาผิวพรรณวรรณะ ร่างกายอย่างถี่ถ้วนแล้วก็บอกว่า เออ เด็กคนนี้นะว่าธรรมดาเนอะสูเนอะดีจริงๆนะ จะเป็นคนมีปัญญามาก มีปัญญามากเฉลียวฉลาด มีความเพียรมีความอดทน เปรื่องปราดอาถรรพ์ทั้งจะเป็นคนที่เชี่ยวชาญทางวิทยาอาคม โดยนะทางเมืองเหนือก็คือ จะถือกถาขึ้นเนาะ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเนอะคือเรื่องเมตตามหานิยมก็ มาอันดับหนึ่งจะมีคนรักมีคนเคารพนับถือ มาก มากที่สุดมีปริวารปริวารมาก และจะเป็นคนที่แปลกกว่าคนทั้งหลาย ประการสุดท้ายจะเป็นคนที่มีอายุยืนขนาดแห่นะ แล้วครูบาก็เอาปีเดือนวันเกิด ยามเกิดมาตรวจเช็คแถมครั้งหนึ่งแล้วท่านเจ้าคุณก็ บอกว่าเออตรงกันไว้ตรงกัน หมดนะคือบุคลิกภาพและดวงในปีเกิดนะ วันเกิดยามเกิดมันตรงกันเป๊ะเลยอ่ะ การทำนายอย่างนี้นะจะแม่นที่สุดตรงที่สุดเนอะเพราะมันตรงกันถึง ลักษณะที่ บุคลิกภาพ โง่เฮงกับดวงชะตาปีเดือนวันเกิดเนี่ยตรงกันเป๊ะเลย ครูบาแก้วก็บอกว่าสวย พวกโยมทั้งหลายเนาะ ครูบาก็เป็น ตุเจ้านะบ่มีน้ำนมเลี้ยงละอ่อนเนาะ รับเป็นลูกแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแต่ก็ขอ มอบลูกคนเนี่ยให้แม่งุด และญาติทั้งหลายนำไปเลี้ยงแทนก่อนเนอ แต่หลวงพ่อจะรับเป็น ลูกของหลวงพ่อตลอดไป จะมอบเงินให้เป็นค่าเลี้ยงดูปีละร้อยบาทเนอ ถ้าลืมก็มาทวงถามเอาเตอะเนอ ละอ่อนคนนี้ดีแท้ๆนะสวยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะสู่เอาไปเลี้ยง สามปีพอพ้นนั้นนะ พ้นขี้พ้นเหี่ยวแล้ว คือว่ามันช่วยตัวเองได้เมื่อใดแล้วนะคือสู่ เอามาส่งให้กูละว่าอ่าน อยู่ต่อมาเมื่ออายุละอ่อนได้สามเดือน ครูบาแก้วก็ปาพระ มาสี่รูปรวมทั้งครูบาโดยก็เป็นห้ารูปมาทำพิธีโกนผมไฟ คือผมชุดที่ปาออกจากท้องแม่มันนะนะก็เรียกว่า ผมไฟ ก็มีพิธีกรรมก็คือจุดธูปเทียนปูจาไฟ ไหว้พระรับศีลเนาะ แล้วก็สวดมนต์ถวายของทานแก่พระสงฆ์ อุทิศส่วนกุศล มีดโกนก็ผูก โดยด้ายสายสิญจน์ คน โกนก็ทำหน้าที่โกนไปพระสงฆ์ก็สวดชยันโตนะ ฮื้อพรทั้งแก่ละอ่อนและญาติของละอ่อนนั้นท่านก็ฮื้อ ปอนเป็นที่น่าละมอเอาใจขอฮื้อละอ่อนและญาติทั้งหลาย อายุมั่นขวัญยืน มีแต่ความสุขสดชื่น สมหวังไปตลอดเน้อ ญาติทุกคนที่มาร่วมงานต่างก็ปิติจมชื่นยินดีในเมตตา ธรรมของครูบาแก้วนั้นเป็นที่สุดที่ปาพระสงฆ์มาทำพิธี โกน ผม ไฟฮื้อละอ่อน ซึ้งใจเหมือนคำกรที่เปิ้นเขียนไว้ว่า อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากภาคฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน ทั้งแม่งดและปวงญาติ ปลาบปลื้มจิตต่างก็คิด ชื่นชมสมทวิน รักเด็กน้อยสุดซึ้งอาบดวงจิน เหมือนจะบินไปได้ในฟากฟ้า อ่าคือต่างก็รู้สึกดีใจสุขใจว่าเหมือนตัวเขาจะลอยได้นี่นะ อ่าเมื่อองค์สมเด็จโตอายุได้หนึ่งขวบ เมื่อญาติและเพื่อนบ้าน มาหอบมาอุ้มมา ชมมาลูบมาคลำกันนั้น ก็สังเกตเห็นว่า ร่างกาย ของ องค์สมเด็จโต บ่เหมือนผู้คนทั้งหลายคือกระดูกแขนเป็นแก่นกระดูกต้อนเดียวกัน ก็นำไปล่ำไปลือต่างๆนานาประกอบกับองค์ท่านเป็นเด็กอ้วนท้วนแข็งแรงผ่องใส บ่ งองแงน่าฮักน่าเอ็นดูอย่างนักโดยเฉพาะเวลาท่านยิ้มนะยิ้มให้ทุกๆคนนะ อ่าก็ที่ที่มาหาคนทั้งหลายก็เลย นำไปอู้ไปเล่าว่าโอ้ ลูกท่านแม่ทัพและนางงดนะเป็นคนมีบุญมาเกิดแต่แต่สู่เหย ครูบาแก้วว่าหมู่เฮา อ่าก็หันกับตา บ่ธรรมดา เหมือนละอ่อนคนอื่นเนาะว่าอ่าน กรรมอันนั้นก็ขยายไปเรื่อยๆต่างคนต่างก็ไข้หันไข้อุ้มไว้ตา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 โอ้จะปล่อยให้แม่ทั้งหลายเอ้ยบ้านนางงุดนะ อ่ามีแต่แขกอยู่ตลอดเวลา ตอนเนี้ยฐานะของครอบครัว ของนางงุดก็ดีขึ้นดีขึ้นเพราะทรัพย์ที่ท่าน แม่ทัพมอบไว้เลยเปลี่ยนอาชีพจากเจ้าสวนเจ้านามาเป็นพ่อค้าแม่ค้าซื้อสินค้าต่างๆใส่เรือเอี้ยมจุน ลำใหญ่ๆนะขึ้นล่องขึ้นล่องระหว่างหัวเมืองฝ่ายเหนือและเมืองบางกอก ส่วนมากก็เป็นสินค้าจากเมืองกำแพงเพชรไปบางกอก เมื่อฐานะดีขึ้นก็ปลูกเรือนแพ อาสะสองหลังไว้ อ่า เป็นเป็นสองหลังแฝดนะขึ้นที่บางขุนพรหม เรือนแพเป็นจะได้จ้าลูกหลาน ใครหันก็จ้าเนาะพี่น้องเมืองเหนือไผ่บ่ได้หันเจ้าจ้า ถ้าใครฮู้ใครหันบ่เคยฮู้เคยหันนะไปทัศนจรเนอไปที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะเปิ้นมีเรือแพเหมา เพื่อขี่ไปตามลำแม่น้ำนะถ้าเราเรือแพเนี่ยนะบ้านที่มันลอยน้ำนะ เป็น โอ้โห ยาวเป็นแหลบ <laughs> เป็นหมู่บ้านธรรมดาเลยนะมีถึงโรงเรียนมีถึงสถานีตำรวจเลย มีถึงบ้านปกกำนันผู้ใหญ่บ้านนะเป็นเรือนแพหมดแน่ อ่าบนที่พ่อที่ก้อยเนอะ เป็นอันว่าคุณตาคุณยายคุณแม่ของท่านร่ำรวยขึ้นมามาก จึงมาสร้างบ้านถาวรขึ้นที่ริมฝั่งที่แม่น้ำใหญ่ที่เมืองพิจิตร สร้างเรือน หลังจาดใหญ่งาม งามตามสมัยของสมัยนั้นนะ เปิ้นบอกว่ามีตังเรือน มีตังหอนั่ง ครัวไฟบันได เรือน บันไดน้ำโรงสีโรง คกมองทางเหนือเปิ้นเรียกว่า โรง เอ่อภาคกลางเนาะเปิ้นเรียกว่าโรงคงโรงกระเดื่องนะ โรงพักสินค้าโรงจอดเรือประตูหน้าบ้านประตูหลังบ้านมีคนเข้าออก เข้าออกอยู่ตลอดเวลา มีคนนับหน้าถือตามากมีคนมาติดต่อเรื่องกล้าเรื่องขายบ่ขาดสายท่านตาท่านยายท่านแม่ขององค์ท่าน ก็มีอัธยาศัยดี มีศีลมีธรรม ครองชีวิตแบบโลกบ่จำทำบ่เสีย ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ถ้าใครได้ลูกที่ดีที่มีบุญ นักนักมาเกิดนะ เปิ้นเล่าเปิ้นแนะนำไว้ในหนังสือประวัติ <coughs> ขององค์ท่านปู่เจ้าคุณนอว่าเออพยายาม ตั้งตนตั้งตัวอยู่ในคุณงามความดี หมั่นทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนา สวดมนต์ไหว้พระเน้อ ท่านบิดาท่านมารดาขององค์สมเด็จท่านเจ้าคุณนอนะเพื่อเป็นคนดีเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างยิ่งสวดมงคลสุดถึงวันถึงวันไม่ได้ขาดว่า วิญญาณที่หมดดีหมดมาเกิดได้องค์ท่านปู่นอ เปิ้นเป็นวิญญาณที่ดีก็เลยเลือกเอาพ่อแม่ที่ดีก่อนมาเกิดเป็น ก่อนที่จะมาเกิดนานา เวลาปามานโลกก็ให้หมั่นทำบุญ รักษาศีลภาวนาหมั่นไปไหว้ พระนบธรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอปอนขอจบ ขอให้เกิดง่ายขอให้ลูกที่เกิดมาเนี่ยเลี้ยงง่ายหูกรรมเป็นคนดีขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง ยิ่งกว่าพ่อกว่าแม่เน้อว่าอ่าน แล้วหมู่เฮาจะได้ลูกที่ดีนะ ถ้าลูกอยู่ในต้อง ยกเหล้าข้ามหัวทุกวันทุกวันนะโอ้เจ้าพ่อในแม่ทั้งหลาย ลูกหลานที่รักทั้งหลาย มันจะอะไรอย่างเกิดขึ้น <laughs> พ่อแม่เล่นไปถึงวันถึงวันเนี่ยส่องแว่นถึงวันนี้นะ โอ้โหละอ่อนเขาเกิดมานะ มันจะได้ได้จะดีได้จะได้จ้า เพราะพ่อแม่มันสอนตั้งแต่อยู่ในท้องอะไรอ่าให้กินเหล้าให้เจ้าชู้เออเล่นไพ่เล่นไฮโลนะเออเนี่ยไม่ใช่ทางดีนะอย่าไปเนี่ยจะนั่นเนอะเวลาละอ่อนเข้าต้องให้เป็นคนใจดีนะ หูจักเคารพ นบนอบผู้เฒ่าผู้แก่ พระรัตนตรัยสวดมนต์ไหว้พระเนอ มันกินมันตานมันไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อ่าขอขอจบขอพรขอได้ละอ่อนดีๆเนอะ ทีนี้มาเล่าเรื่องต่อเนาะที่วัดใหญ่ที่เมืองพิจิตรนั่นนะครูบาเจ้าที่เป็นเจ้าอาวาส เปิ้นก็เป็นพระเก่งนะเก่งแต่แต่ของแล้วเนาะ คือมีศีลมีธรรมมีกรรมฐานดีอยู่อย่างพระนอนอย่างพระใช้ชีวิตอย่างพระบ่อิเล็กเขคระเนาะเข้าบ้านเหนือออกบ้านใต้บ่ทำตัวเฮ่อเหมือนเจ้าบ้านทำตัวเป็นที่น่าเคารพกับไหว้ปูจาโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีพระคาถามหาจังงังไว้ บอกว่าสัตว์ให้คนให้ผีให้ถ้าไปปะใส่ครูบาเจ้าตัวนี้แล้วนะถ้าเรา จะมีสภาพเหมือนขี้เพิ่งถูกโลนไฟไป อ่อนน้อมก้อมหัวจุลายละ บ่สามารถทำร้ายท่านได้ บอกว่าผีป่าผีบ้านถ้าปะครูบา เจ้าตัวนี้แล้วนะ ยอมจุลาย บอกได้ใจฟังกับเดียวนะ อ่าเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเก้าเนาะประมาณนั้นนะพออุ้ยกล่องทุเลา ผัวแม่อุ้ยตุ้ยเนาะ ที่บ้านเหมืองพาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะ ก็อยู่ปูนนะ เปิ้นสอนทุกพ่อว่ามีพระคาถาอยู่บทหนึ่งเนอะเปิ้นเรียกว่ามหาจังงังนะ คือหรือว่าเทคเคอร์พระคาถาว่าอย่างนี้นะ อะหิหัสสะเทค <laughs> เปิ้นว่าควายสวกควาย ดุเลยนะ มันหลอกเข้ามากระลำกระลงกระลงกระลง อะหิหัสสะเทคมันเคอเลยวะนะ เคอนะนะแต่ว่าคำว่าเทคนะว่าดังๆเนอะเอามือ ตะด้วยเนอะแน่ อ่าควายสะดุด ควายสะดุดปึ๊กเหมือนโดนกำแพงแก้วนะแล้วก็หนีไปว่าอัน แถมบทหนึ่งนะใจเทคทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเป็นอันตรายต่อเฮาเนอะ แถมบทหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะเปิ้นบอกว่าให้ภาวนาว่า ถ้าเปิ้นจะมาทำร้ายหรือ เรามีความจำเป็นจะต้องไปหาคนที่จะทำร้ายเรานั้นนะ คือนึกถึงพระพุทธรูปและภาวนาว่า อิจะมะจังอิจะมะจะอิแน่ ลูกหลานที่รักทั้งหลายฟังธรรมกำเนอ คาถาบทนี้นะ อ่า ป้องกันอันตรายให้เฮาเนอ จดจำเอาเนออิจะมะจังอิจะมะจะอิ เปิ้นจะฆ่าบ่ลงนะลงมือบ่ได้นะ ชื่อคาถาว่าบ่หันตัวไข้ฆ่า พอหันหน้าแล้วปล่อยเอ็นดูอ่ะนานบนนี้ถ้าผัวโขดเมียโขดภาวนากันเนอถ้าเมียโขดผัวก็ภาวนา ถ้า <laughs> เออผัวโขดเมียก็ภาวนาเนาะถ้าพ่อแม่โขดลูกก็ภาวนาถ้าลูกโขดพ่อแม่ก็ภาวนาเนอะนึกถึงภาพพระพุทธเจ้านะ อ่าให้การจะสงบร่มเย็นเป็นสุขนี่ครอบครัวเราจะมีความสุขแช่มชื่นนะกินอะไรอย่างกะลำอายุมั่นขวัญยืนเนออิจะมะจังอิจะมะจะอิเนอจำไว้เนอคาถาเทคเกอร์ก็ดีนะจังงังก็ดีนะคาถาพระรอดก็ดีคาถาคลาดแคล้วก็ดีนะอันตรายทุกอย่างจะบ่เข้ามาถึงตัว อืมมาถึงบ่เข้ามาถึงตัวเฮาโบราณเปิ้นบอกว่าจะนานนะลูกหลานนะเอาคาถาคาดแคล้วบ่ฮะใครได้ก่อน ใครได้ก็ดักฟังนะ <laughs> ผลยาวนะอ่าหลวงพ่อแพรวัดพิกุลนะเพิ่นสอนไว้เนาะคาถาของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลเนอะ คาถาว่าพระพุทธังแคล้วคลาดพระเจ้าย่างบาทอิติปิโส นะโมพุทธายะพระธัมมังแคล้วคลาดพระเจ้าย่างบาทอิติปิโสนะโมพุทธายะพระสังฆังแคล้วคลาดพระเจ้าย่างบาทอิติปิโส นะโมพุทธายะนี่ อันนี้ก็ต่อจัดดีเนอะไม่ใช่ธรรมดานะที่พ่อเห็น กับลูกศิษย์เพื่อนนะเพื่อนว่า เมื่อก่อนว่า อ่า หนีตายไปอยู่ในสวนอ้อยนะเพื่อนเอาปืนกวาดลุดลุดว่าเป็นอย่างไร ไอ้ยามาถูกสักนัดว่ะ ใบใบอ้อยเปียวซุนปิวซุนส่วนส่วน <laughs> อ่า ทีนี้จะบอกคาถาพระรอดเมืองละปูนของเฮาเฮาแถมบทหนึ่งนอ ลูกหลานเขาได้ก็จ้า เขาได้พ่องยกมือขึ้น <laughs> โอ้เหมือนอู้นักเรียนได้ก็สมมาในคนใหญ่ที่ฟังเนอะ อ่า ถ้าว่าฟังแล้วก็จำไว้นะหมั่นภาวนานะ จะไปจะมา ยกมือไหว้มือสานึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสังฆเจ้าเนาะอาราธนาเนอะขอปกเกล้าปกเกตไปดีมาดีนะ อ่า ขอให้มีโชคมีลาภไปทางใดก็ขอให้ ปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายเนี่ย จำไว้ว่าคาถาเนี่ย อืมไม่ใช่เฮาดีนะ พ่อแม่คุณพ่อคุณแม่ดีคุณพระดีนี่ อ่าให้นึกถึงพระพุทธรูปด้วยนะลูกนะ อ่าคาถาว่าอีนะ สุนะจะเลเจจะตังแหมคาถาเมืองละปูนนะจำไว้เนอะ คาถาพระรอดเมืองละปูนเขาว่าสุนะจะเลเจจะตัง จะไปไหนมาไหนนะ ขึ้นน้ำลายกาเต็กแกรถกาเนอะ อ่า พ่อเท่าแม่หม่อนก็ใจได้เนาะ พ่อหอพ่อเงินพ่อไม้แม่ห้างอย่างใจได้หมดเนอะเราอ่อนตอนแต้นแค่ดีเนอะจะไปโรงแรมโรงเรียนใจถึงวันนะลูกเนอะ สุนะจะเลเจจะตังขืนน้ำลายเต็กแกรถเนาะนึกถึงพ่อถึงแม่นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสังฆเจ้าเนาะเขาก็มาเป็นเกราะป้องกันภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงไปดีมาดีมีสุข สุนะจะเลเจจะตังเนอ มาเล่าต่อเนาะเพิ่นก็ว่าในสมัยนั้นนะปรากฏว่าพวกนักเลงต่างๆคนเก่งคนดีต่างๆนะต่างก็มาสยบต่อครูบาเจ้าวัด ใหญ่ที่พิจิตรโมดว่าจะนั้นเนาะ เพราะท่านดีนะท่านมีดีด้วยนะ มีดีที่จะอวดมีพลังจิตสูงส่งมาก ท่านตาท่านยายท่านแม่ของ องค์หลวงปู่ สมเด็จโตกับปาไปสู่ไปหาไปทำบุญทำทานที่วัดใหญ่พิจิตรเสมอเมื่อไปแล้วก็ได้วัตถุมงคลต่างๆมาพ่องนะ ได้น้ำมนต์มาพ่องได้คาถามาพ่องก็เลยกล้าดีขายดีกว่า อ๋อโห เรื่องกล้าเรื่องขายเนี่ยบอกก้านไหววะ ซื้อง่ายขายคล่องขายค่อยได้คาถาขายของพ่องจ้าถ้าบ่ อ่าถ้าบ่ได้ก็ คดถ้าค่อยได้คดมาทางเพเนอ อ่าคดมาเพคดมาเพเนาะ เออลูกพ่อจะบอกให้ฟังนะ ลูกพ่อก็เฒ่าแก่มากแล้วเนาะมีอะไรอย่างอะไรอย่างก็จะ อ่าเข้าใจแจกลูกแจกหลานไว้ก่อนเนาะ มาเมื่อกระทั่ง <laughs> หายไปจากโลกนี้แล้วนะถ้าขายของหมอปอค่อยดีนะคือว่านะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามครั้งเนอะนึกถึงพระพุทธรูปแล้วก็ภาวนาว่าขอให้ของขายเนี่ยขายได้เวยๆเนอะ นะโมพุทธายะยะทาพุทโมนะทายะนะพุทโธ แล้วก็เป่าใส่ของขายแล้วนะลองก่อยเนอะ ฟังคำกล่าวนะคาถานะ นะโมพุทธายะ ยะทาพุทโมนะทายะนะพุทโธ แล้วก็เป่าใส่ของขายนั่นเนอะ นะโมพุทธายะยะทาพุทโมนะทายะนะพุทโมนะ เป่าเลยท่านตาท่านยายท่านแม่ขององค์สมเด็จโตนะนอกจากจะ การแม่นขายมานแล้วนะคนในเมืองพิจิตรก็พากันเคารพนับถือมาก เพราะความอารีอารอบของท่านทั้งหลายเหล่านั้นนะ โอ้โห มีศีลมีธรรมเนาะ ที่มีฐานะ ดีๆก็มาขอเข้าหุ้นโดยกิจการค้าก็เลยขยายตัวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมั่งมูลต้นเต้ายิ่งๆขึ้นไปนะ เรื่องราวมาถึงตอนนี้แล้วองค์สมเด็จโต เป็นเจ้าอายุได้เจ็ดปี ท่านตาท่านยายท่าน แม่ใส่ชื่อ ให้ครูบาเจ้าว่าโต ที่ใส่ชื่อว่าโตนั่นเป็นเปิ้นก็ไม่ได้อธิบายสาเหตุไว้จะเป็นเพราะเจ้าพญา ที่เป็นพ่อขององค์ท่านปู่ รูปร่างใหญ่โตกาก็ว่าร่างกายขององค์ท่านเองนั่นใหญ่โตเปิ้นบ่ได้บอกไว้เนาะ แล้วองค์สมเด็จท่านก็เลยมีชื่อว่าโตตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเนาะตั้งแต่อายุเจ็ดขวบจนตลอดถึงอายุไขไม่ได้เปลี่ยนแปลง เอจะอู้ต่อเวลาก็หมดไปแล้วก้อย เออขอลาไปก่อนเน้อขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเทพพรหมทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลประทานพร ให้ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านหน้าและเจ้าหน้าที่สถานีทุกท่าน ตลอดถึงผู้เอื้ออารีให้เสียงธรรมะสำเร็จสมประสงค์จงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลไปตลอดต่อเต้าขอรอดเวียงแก้วยอดอมตะมาในลปาน ทุกท่านหน้าเน้อขอเจริญพร